สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้เราก็กลับมาอยู่กับอัปเดตประจำสัปดาห์ของ 7 บาป ก็แน่นอนนะครับว่าทุกคนคงจะเห็นกันแล้วนะครับว่าตัวใหม่คงจะเป็นตัวอะไรไปไม่ได้นอกจากราชาปีศาจเซนดิตนั่นเองนะครับผมนะก็ตามพื้นหลังก็ <laughs> โชว์หลาอยู่นะครับผมนะ ก็มีกิจกรรมต่างๆมากมายนะครับสำหรับครบรอบ 5 ปีครึ่งของ Serve Global นะครับผมทีนี้เนี่ยถ้าพร้อมกันแล้วเนี่ยเรามาเริ่มกันที่ skill ของตัวละครใหม่กันเลยนะครับกับ ควบคุมไร้สมบูรณ์นะครับผู้กดขี่ราชาเทพอสูรนั่นเองนะครับไม่มีเชนลินพันไม่มีคำว่าเซนดิกอยู่ในชื่อแล้ว <laughs> รอบที่แล้วมีเปล่าผมก็ รอบที่แล้วมีหรือเปล่าผมจำไม่ได้เหมือนกันอ๋อนี่ อัศวินคนใหม่นะครับผมนี่เลยควบคุมไร้สมบูรณ์ผู้กดขี่ราชาเทพอสูรนะครับผมเป็น UR ธาตุมืดนะครับผม skin ปกติเนี่ยมันเท่เหลือเกินนะ เราจำเป็นต้องซื้อ skin อยู่ไหม <laughs> นะครับมากันที่ passive นะครับผมพลังของผู้กดขี่นะครับเพิ่ม stat พื้นฐาน เพิ่ม stat ทั้งหมดนะครับผมของพวกพ้องปีศาจ 4% ต่อพวกพ้องที่เข้าร่วมต่อสู้ 1 คน แล้วก็ลด damage ที่ได้รับเนี่ยอีก 10% นะครับผม อันนี้ผมไม่แน่ใจว่าต่อคนหรือเปล่านะไอ้ที่ลด damage 10% น่ะหรือว่าลด รวมแล้วทั้งหมดเนี่ย 10% นะครับผมอันนี้นะ คิดว่าน่าจะลดแค่ 10% แหละนะครับนะ หากอัศวินพวกพ้องที่เข้าร่วมต่อสู้ ทั้งหมดเนี่ยเป็นเผ่าเทพอสูรนะครับผมเมื่อเริ่มต่อสู้เนี่ยจะมอบโล่นินดำแก่อัศวินผู้พ้องนะครับ ในส่วนของความสามารถโล่นินดำ มอบม่านป้องกัน 700% ของพลังป้องกันตอนเริ่มต่อสู้ลดปริมาณ damage สุดท้ายที่รับจาก skill โจมตีหมู่ 50% เราจะต้องไปเล่นราชาปีศาจสายป้องกันกันแล้วล่ะ <laughs> ไม่แน่ รอดูเซตก่อนแล้วกันนะครับถ้าเกิดยัดพลังป้องกันและโล่มานาก็น่าจะโอเคอยู่นะ เมื่อเริ่มต่อสู้เนี่ยจะมอบฝ่ามือครอบงำนะครับแก่ศัตรูที่พลังป้องกันตอนเริ่มต่อสู้เนี่ยต่ำกว่าตนเองนะครับผมและเพิ่ม stat ทั้งหมดของตนเองเนี่ย 8% ต่อฝ่ามือครอบงำที่มอบให้ศัตรู1อันนะครับผมโอเคนะสูงสุดน่าจะ3ตัวนะครับฝ่ามือครอบงำนะครับ stat ทั้งหมดลบ 10% ไม่ใช้ skill กับเผ่าเทพอสูรใน damage ที่สร้างลบ 50% นะครับเมื่อตนเองใช้ skill อุก่อนนะครับจะมอบโล่นินดำแก่ผู้พ้องเผ่าเทพอสูร นี่มันโล่ refill โอ้ แล้วผมเพิ่งสังเกตโล่มันไม่มีจำกัด turn ด้วยนะประเด็นอ่ะ ขี้โกงมากๆเลยนะถ้าโล่นี้มันถึกมากๆเนี่ยคือ นี่น่าจะเป็นตัวที่ขี้โกงสุดๆมาละเพราะโล่มัน refill ได้ด้วยนะครับหากโล่นินดำเนี่ยถูกถอนจากการใช้ skill ของศัตรูใน turn ศัตรูเนี่ยจะสร้าง damage 100% จากค่าของม่านป้องกันโล่นินดำตอนเริ่มต่อสู้แก่ศัตรูคนดังกล่าวนะครับก็คือสะท้อน แล้วก็อันนี้สะท้อนนะครับความสามารถนี้สะท้อนตัวไหนที่ตายเกิดได้เนี่ยความสามารถนี้ จะไอความสามารถตายเกิดเนี่ยจะไม่ทำงานนะครับเพราะว่าความสามารถตายเกิดจะไม่ทำงานเมื่อโดนสะท้อนนะครับผมยกเว้นว่ามีเงื่อนไขเพิ่มเติมเนาะแต่ตอนนี้น่าจะยังไม่มีนะ ถ้าเป็นตัวของดัตนะครับผมตัวดัตเบ็ดเนาะที่ตีแรงๆอ่ะนะครับผม สมมติว่าถ้าเกิดตีโล่แตกแล้วก็โดน 100% แล้วก็สู่ขิดเนี่ยก็คือเขาไม่น่าจะฟื้นนะครับเพราะว่า ถ้าจะไม่ผิดเงื่อนไขบอกว่าตายเกิดเนี่ยไม่นับสะท้อนเนาะถ้าผมจำผิดขออภัยนะครับ เรียกว่าออกมาแก้ทางสุดๆนะ ต่อมานะครับเมื่อเริ่ม turn พวกพ้องเนี่ยยกเว้นตอนเริ่มต่อสู้เนี่ยหากโล่นินดำติดอัศวินพวกพ้องจะถอนเอฟเฟกต์แล้วก็มอบเอฟเฟกต์เพิ่มความสามารถด้านโจมตี 20% แก่อัศวินคนดังกล่าวเนี่ยเป็นเวลา2 turn นะครับแล้วก็มอบ ดาบนินดำแก่ตนเองนะครับตามจำนวนเอฟเฟกต์ที่ถูกถอนนะสูงสุด4อันเป็นเวลา3 turn ในส่วนความสามารถของนินดำความสามารถด้านโจมตีบวก 15% damage critical บวกอีก 30% นะครับผม ในส่วนของตรงนี้นะ ก็เรียกว่าเป็นตัวที่ น่าจะขี้โกงนะครับผม <laughs> แต่จะขี้โกงมากน้อยแค่ไหนเนี่ยเดี๋ยวต้องรอดูก่อนนะครับว่า ulti เนี่ยต้องพึ่ง ulti เท่าไหร่เนาะ ต่อมานะครับในส่วนของพรสวรรค์นะครับอำนาจแห่งความมืดเนาะถอนเอฟเฟกต์ buff ที่ติดศัตรูทั้งหมด1อันนะครับผม แล้วก็ถอนคำสาปนินดำเป็นเวลา2 turn นะคำสาปนินดำนะครับหากตนเองใช้ skill หรือได้รับ damage จากการใช้ skill ของศัตรูจะมอบเอฟเฟกต์ กัดกร่อนสร้าง damage 10% ของพลังชีวิตที่เหลือแก่ตนเองเป็นเวลา2 turn ทับซ้อนได้3ครั้งนะครับผม ก็ถอน buff แล้วก็มอบกัด ลิ้นพันมอบกัดกร่อนให้อีกฝ่ายด้วยนะครับ2 turn นะน่าจะเป็นพรสวรรค์ที่ดีนะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ แต่เรามีโล่อยู่แล้วเนี่ยเราไม่จำเป็นต้องใช้ของดัตอยู่แล้วเนาะ ต่อมานะครับ skill 1นะครับพลราชฟาดฟันนะครับผมสร้าง damage เนี่ย 500% ของพลังโจมตีแก่ศัตรู1รายพร้อมทั้งเอฟเฟกต์นินดำนะครับผม ในส่วนของนินดำเพิ่มอัตรา critical เนี่ย2เท่าแล้วก็เพิ่ม damage ที่สร้าง2เท่าแก่ศัตรูที่ติดเอฟเฟกต์ debuff damage ที่สร้างแก่ศัตรูที่ติดคำสาปนินดำบวก 150% นะครับผมต่อมา skill 2นะครับบัญชาการดับศูนย์ สร้าง damage เนี่ย 300% ของพลังโจมตีแก่ศัตรูทั้งหมดพร้อมทั้งเอฟเฟกต์ผุก่อนนะครับผม ผุก่อนเนี่ยไม่สนอัตราทนทานและป้องกันของศัตรูเพิ่ม damage ที่สร้างเนี่ย 80% ของอัตราเจาะเกราะนะครับผมต่อมานะครับในส่วนของ Ultimate Skill นะครับดาบประตูนรกนะมอบดาบนินดำแก่ตนเองเนี่ย2อันเป็นเวลา3 turn นะครับแล้วก็สร้าง damage เนี่ย 500% ของพลังโจมตีแก่ศัตรูทั้งหมดนะครับพร้อมทั้งเอฟเฟกต์นินดำด้วยนะ นินดำนะครับเพิ่มอัตรา critical 2เท่าเพิ่ม damage critical เพิ่ม damage ที่สร้างเนี่ยอีก2เท่านะครับแก่ศัตรูที่ติดเอฟเฟกต์ debuff damage ที่สร้างแก่ศัตรูที่ติดคำสาปนินดำเนี่ยบวกอีก 150% นะครับผมทีนี้มาในส่วนของ ulti นะครับผม ในส่วนของเลเวล1เนี่ยมีครบทุกอย่างยกเว้นนะครับผมในเอกลักษณ์นะฝ่ามือครอบงำเนี่ย damage ที่สร้างเนี่ยไม่ใช้ skill กับเผ่าเทพอสูร -50 นะครับผม ก็ skill ความสามารถนี้เนี่ยจะมีที่เลเวล2นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ตัวนี้เนี่ยควรมี ulti ขั้นต่ำเนี่ยอยู่ที่2นะครับนะทีมก็จะถึกมากๆนะครับผม ทีนี้นะครับมาในส่วนของอัศวินภายในตู้นั่นเองนะครับผม เรามาดูกันที่แถวบนก่อนนะครับแล้วเอ็ดคานออยู่แถวบน เองไม่ใช่ UR ด้วยซ้ำ <laughs> นะครับก็จะมีตัวละครใหม่นะครับราชาเทพอสูรเนาะแล้วก็จะมีโกเทอร์นะครับตัวนี้ ใช้งานดีนะครับผมนะใครยังไม่มีก็ถ้ามีถ้าเปิดได้1ตัวเนี่ยถือว่าโอเคละนะครับไม่จำเป็นต้องเอาเลเวล ulti แล้วก็ได้นะครับเพราะว่าตอนนี้น่าจะไม่ได้ใช้แล้วใน PVP นะครับแต่ว่าในโหมด PVE เนี่ยยังพอมีประโยชน์อยู่บ้างนะครับในการตีบอสบางอีเวนต์นะครับนะ ต่อไปนะครับบอสไม่ใช่บอส ดัตมือโตนะครับเป็นดัตพระเจ้านะครับตัวนี้ก็โอเคนะครับเอาไว้ตีกระรอกได้อยู่สำหรับคนที่ยังไม่มี ทีมตีกระรอกนะครับผม meta ปัจจุบันนะตัวนี้ก็เอาไปใช้ตีได้นะครับเล่นทีม7บาปเนาะ ต่อไปทอนะครับอันนี้ใครเพิ่งมาเล่นเลยเนี่ยอันนี้จะเอาไว้ตีบอสนกโดยเฉพาะนะครับสำหรับทอเนาะเล่นคู่กับเผ่าอันโนนก็ได้เหมือนกันใน PVP นะครับ ต่อไปแลนสล็อตนะครับแลนสล็อตตัวนี้นะครับใครยังไม่มีก็ขอให้ได้นะครับผมเอาไว้เล่นกับทีมพูดก็ได้นะครับเอาไว้ลงPVP Arena Hero ก็ได้นะครับ เอ็กคานอเนี่ยใครยังไม่มีตัวหนึ่งก็โอเคนะครับนะ ต่อมานะครับตัวละครในตู้ตัวอื่นเนี่ย อันนี้ผมมองว่ามันก็ดีสำหรับผู้เล่นใหม่นะครับน่าจะทุกตัวเลยเพราะว่าคิดว่า <laughs> เนี่ยนอก จะมี ไม่มี <laughs> ลิ้นพันจะมีตัวที่ไม่ดีเนี่ยก็คือตัวนี้นะครับเพราะว่ามันอยู่ในตู้ฟรีแล้วนะครับถ้าออกตัวนี้ก็อาจจะ ลำบากใจนิดนึงนะสำหรับผู้เล่นใหม่นะส่วนผู้เล่นเก่าเนี่ย ตัวไหนยังไม่ตันก็ ออกมาก็ถือว่าน่าจะคุ้มอยู่นะครับนะเอาไว้เพิ่ม ulti เนาะโดยเฉพาะ ตัวที่ใช้บ่อยๆนะครับผมนะอย่างเซนดิตเนี้ย sup ปีศาจก็ได้นะครับแต่ว่า meta ล่าสุดนี้เราไม่น่าได้ใช้เซนดิตนะครับติด ราชาปีศาจไปละนะ เดียนเน่วาเลนไทน์ก็ดีนะครับเอาไว้ลงราชาบอสราชาปีศาจได้นะครับตัวนี้นะ เมเลโอดัสนะครับผมอันนี้นะคือถ้าเกิดไอตัวเนี้ยมันเอามาเล่นคู่กับราชาปีศาจตัวใหม่ได้เนี่ยแล้วมันยืนได้นะครับตัวนี้น่าจะขี้โกงพอสมควรนะสำหรับผู้เล่นใหม่ที่ยังไม่มีนะครับเดี๋ยวค่อยลองทำทีมดูแล้วก็นาเซียนก็ดีนะเป็น sup มนุษย์ที่ดีอีกตัวหนึ่งนะครับผมแล้วก็อีกตัวที่น่าจะดีก็คือเกลด้านะครับผมนะอันนี้เป็น sup ปีศาจก็ได้ damage ปีศาจก็ได้นะครับนะ อันนี้เดี๋ยวต้องไปลองว่าเล่นคู่กับราชาปีศาจแล้วจะลุ่งมากน้อยแค่ไหนนะครับ นะเอทอลซ่าแดงก็เหมือนกันนะครับอันนี้เล่นดีนะครับผม แล้วก็อีกตัวหนึ่งตัวนี้แอนนะครับเป็น sup มนุษย์แล้วก็ damage มนุษย์นะครับผมนะเรียกว่าทั้ง sup ทั้ง damage ได้เลยนะครับตัวนี้นะ แล้วก็ตัวนี้เมอร์ลินฟ้านะครับเป็น sup อันโนนนะครับตัวนี้ถ้าเกิดใครยังไม่มีเนาะเอาไว้เล่นกิจกรรมใหม่อย่างพูลิงพูนะครับผมนะอันนี้เล่นได้ดีนะครับสำหรับพูลิงพูนะ ถ้าเกิดเขายังไม่เปลี่ยนกฎกติกาในการเล่นของพูลิงพูนะครับนะ <laughs> ก็ประมาณนี้นะครับก็เปิดครบ900ก็รับไปเลยนะครับราชาปีศาจแบบการันตีนั่นเองนะครับผมก็ขอให้ทุกคนเปิดแล้วไม่ถึง900กันนะครับผม